สวัสดีครับเรามาดู ขายบอนสีครับ บอนสีเดี๋ยวนี้ก็ขายดีมากเลยครับ นี่ก็คนจะมาซื้อเต็มนะครับ ตอนนี้ ชื่ออะไรครับ
ฟิโลมะละกอครับผม
ฟิโลมะละกอของไทยเราหรือว่าของที่
ของนอกของนอก
ของนอกครับ
ถ้าชื่อตามวิทยาศาสตร์มอสเตอร่า
มอสเตอร่า
มอสเตอร่า
ลักษณะ ตอนนี้ก็ ราค
308ถูกแล้วครับ
308นะ
ถ้าซื้อในเมืองไม่ได้ราคานี้ เพราะว่าต้นในนี้มันหายาก
หายากนะ
ครับผม จะปิดแล้วนะ
ปิดเลย
จ่ายเงินแล้ว
เด็กนี่นำมากับอะไร
นี่บับเบิ้ล
บับเบิ้ล อันนี้ก็สายพันธุ์อื่นนะ
อันนี้ นิวเวฟ
เวฟ
ตอนนี้แป๊บนึง
Mana? Ni ni besar ni, besar ni berapa be?
นี่ตลาด
Ni 8.
แน่แน่
208.
แน่แน่
Ni 8.
Atau beli hak mahal dah.
ของอันนมหาแพงที่สุดในนี้
Boleh tu.
สายพันธุ์ไหนครับ
น่าจะเซอร์ไพรส์
ไลเคิลนะไลเคิล
ใช่
อ๋อจะหมด
Hak tu 308 ya tu.
ฮะเนี่ย
Ha, hak tu 308.
ฮะนี่tiga atas apa? ฮะนี่ฮะhitam ni.
เหมือนกัน
Tiga atas apa juga?
Ni ไก่nak satu satu tiga ya ไก่ Ayah, mai tengok lu ha.
ไม่ tengok 1 3.
ไก่
ก็จะได้เสริมอาชีพหนึ่งครับ สวยๆทั้งนั้นเลย
ไก่ไก่
ไก่
Ayah tu ngah. Ni nak satu tiga.
ก็อันนั้น 1 1 3 ไก่
Ni
ไก่ตัวงาม
ha ni. Dia baru dekat si. Kalau ni buat tengah, we kat dua atau tiga kok.
อ๋อ อันนี้2 5 dah.
Ha. Kalau tak ada, ini ada satu.
อ๋อ
Ni, eh, susun dua tinggi sikit ni. Susun dua. Tadi tak tinggi.
ฮะนี่ฮะ putih ni.
Ha, ini dia kat si ha.
ขอตู้ หอเงินหอทอง
หอเงินหอทองนะ มา
ไปหอหรือว่าถุงอ่ะถุง
อ๋อถุงเงินถุงทองอ่ะ
Kalau ห่อนุ่งห่อนุ่งห่อสี
อ๋อ
Mana mana?
เขียวเนอะ
สีเขียว
Mana? Ni. Tak ada atas le. Ha, yang atas le.
Nak namai kita kok namai ha. Namai tak boleh ni.
Kalau ni hak bekas patah baru ni.
Namai tak boleh ni. Kok ya.
Dia tubik, dia tubik.
หลากหลายสายพันธุ์ครับสวยๆนั่นเลย สนใจซื้อแถว
อันนี้เขารองเท้าเนี่ย
นี้ก็มีขายที่สี่แยกตุตุงโยครับ หลากหลายสายพันธุ์ครับ ขอ putih ni apa ni putih ni?
เอาพอดีว่าเนาะ ขอตู้ของขวัญ
ของขวัญนะ
อ๋อจะกัดเป็นสีชมพู
อืม
สวยเนี่ย
อันนี้ครับนี่ Kak yo, ni apa ni ni?
อ๋อคือบับเบิ้ล
บับเบิ้ลเหมือนกัน
ต้นใหญ่
ต้นนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ราคา350
350ครับช้าๆขายดีมากครับ
อ๋อนี่ร้านผู้นี่ผู้
นั่นนะ อ๋อฉลุนี่นะ
ต้นละร้อย
ต้นละร้อยเองถูกมากต้นนี้
อ๋อนี่ยางอินเดียดำ
อินเดียดำ เช้าขายดีมากครับ เฮ้ย buat rekang cik Edi. Edi beli lagi? Beli dah dah. อันนี้ก็นำมาประเด็นี่ อันนี้
ฉลุ
ผู้ฉลุเลย สวยมากครับ Ya dak kena cocok dah lubang ya siap dah. ต้น100 บาทครับ ขายดี
Tiga tekak mai naik bapak rok mula. Ni nak kita oleh aku je lagi. Pak mak ya aku pak aku.
ตัวเฉลุ100 บาท
พกรองเท้า เดี๋ยวมาลายนี่ประมาณ ไปดูแล้ว แล้วต้นใหญ่มาก เขาขาย 12,000 โอ้โห แบบใหญ่นะ ใหญ่
Ya. Tak nak beli berah gak rasa. Tubik nak hari beli berah.
Mulai so.
Hok ni berapo kok ni?
อันนี้ 180 สตรอเบอรี่ มาได้เลย มีหลายต้น
180 บาท ให้ราคาพิเศษเนาะ ปกติก็ 250
ปกติ
Oh, yo, yo, murah dah, dah pagi-pagi ni.
กะ กะซื้อประจำ
เดินไปกำปอก นั่น นั่น ให้ทอนจริงครับ
205, besar 203. Ni ไก่เดชานี่หมดแล้ว ไก่เดชา
เส้นสีขาว อันนี้ปลา 108
Dia merah sini jatuh. Ha, tu. Dah dua ada 2,000 kok dia macam 7,000. Ini kadang 13,000 sama.
ได้แล้ว
Pasu lalu. Boleh kurang lagi nak ke
อันนี้เลย 303
ของขวัญ
ของขวัญอันนี้เรียกเราก็ต้องเลย อันนี้ได้ราคา อันนั้น350
Kata.
นะ
Bangun dia ada namu lo namu tak ada. ไม้ป่ากันกันดอก
อ๋อไม่ป่า
ไม้ป่าเรียกอะไร
ลูกไป
ไม้ป่า
ไม่ป่ากัน
Aso-aso lah.
ไม่ป่าอย่าบาเต็งบาแต่ทอด
Ah, batu hitam.
ไม่กัน
Dia kayu tadi tak boleh dekat dah.